พร้อมยังคะ
แม่แป๊บนึงนะคะ
ได้จ้า
พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
อะไรนะพร้อมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมพีท
ค่ะ
วสุธรครับ
ค่ะเป็นไงคะแฟนมีตแรกก็บัตรโซเอาเลย
โอ้ยจริงดีใจมากครับตอนแรกแอบตื่นเต้นว่าบัตรบัตรจะโซเอาหรือเปล่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้จัด fan meeting แล้วก็เหมือนเตรียมโชว์มาจัดเต็มมากก็แอบกังวลเพราะว่าไม่ ผมแบบไม่ค่อยถนัดเรื่องแบบการโชว์เท่าไหร่ด้วยแต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าเตรียมมาพร้อมที่สุดครับเพื่อจะมอบให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
อันนี้ก็เรียกว่าแบบว่าต้องคุม stage คนเดียวเลยมันเหงาไหมพี่พีท
มันมันก็มีเงาเงานะปกติก็จะแบบอ่ะก็จะมีน้องคนสนิทสักคนแบบอยู่ด้วยกันแบบก็จะคอย entertain คอย
อ่า
support กันแต่ว่าวันนี้กลายเป็นแบบเออรอเรามาโซโล่คนเดียวครับอืม
อ่า อ่าฮะ ก่อนหน้านี้เราก็คือแบบไป fan meet ของเพื่อนๆในกลุ่มมาเยอะละเราได้เก็บ
ใช่ครับ
reference จากคนอื่นมายังไงบ้าง
โอ้โหผมว่าแต่ละคนนี่มี character ของตัวเอง
อืม
ถ้าอย่างของของของฟอร์ดนี่ของฟอร์ดจะมาเป็น
อ่า
feel แบบว่าละมุนละมุน
อ่า
อยากมอบความสุขให้กับทุกคนหรือแบบอย่างของอื่นก็จะมาเป็น feel เท่เลย
อืม
ของบอยก็จะมาเป็น feel เหมือนแบบร้องเสียงดีแบบเหมือนเคลือบหูทองคำมาเลยอะครับ
แต่ว่าพี่พีทคนสุดท้ายนะ
<laughs> ผมก็เลยแบบ
ความคาดหวังมากเลยนะพี่พีท
ผมเลยว่าถ้าเกิดวันนี้ขอมาเป็นความความสนุกความม่วนจอยแล้วกันครับถึงแม้ว่าธีม fan meeting จะมาเป็น feel เวทมนต์ก็ตามแต่ขอเป็นเวทมนต์แบบม่วนจอยครับผม
จะไม่เป็นเวทมนต์ที่ลุกเป็นไฟหรือเปล่า
อ่าก็ต้องรอดูเพราะว่าวันเนี้ยเรียกว่าผมเตรียมความเท่มาแบบเต็มร้อยเลย
อืมวันนี้เราจะมีเสื้อผ้ากี่ชุด
วันนี้เสื้อผ้าอยากบอกว่าเตรียมมา มีทั้งหมดหกโชว์ครับซึ่งแต่ละโชว์ก็คือจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนลุคเปลี่ยนหน้าผมไปด้วยแล้วก็คนที่เตรียมชุดก็คือพี่อ้นผู้จัดการผมเองครับ
แล้วอย่างนี้ต้องมีเครื่องประดับแบบว่ากี่เซต
อืม
อืม
ปรับตามชุดปรับตามความเหมาะสมเลยให้เข้ากับชุดที่สุดครับ
เออ เออ อ๋อ แล้วเราเราจะมีแบบโชว์แบบร้อนแรงเหมือนน้องฟอร์ดไหมที่เขาโชว์แบบซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
อืมของผมขอมาเป็นลุคแบบ เอ่อผู้ชายแบบ cool ๆหรูๆเท่ๆไปเลยครับเพราะว่าวันนี้มีหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงเพลงโปรดผมด้วยแล้วก็ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนครับ
เออ อ๋อ อืม วันนี้เรามีแขกรับเชิญไหมคะ
แขกรับเชิญก็จะเป็นพี่พี่ธรครับพี่ธรสวัสดีครับพี่ธร สวัสดีครับอันนี้ครับผม
<laughs> อันนี้คือเราไม่ขายเทพนะเราจะขายตลกนะ
เอาเอาเอาตลกเลย
<laughs> เอาตลกเข้าสู้
<laughs> เพราะผมวันนี้ก็เหมือนเป็นเป็นโซโล่คนเดียวครับแต่ว่าก็ อยากให้ออกมาดีที่สุดครับวันนี้ก็น่าจะมีน้องๆทุกๆคนในค่ายมาดูด้วยครับ
อ๋อแล้วเราอยากได้กำลังใจจากใครพิเศษไหมคะ
โอ้ย
แบบเช่นคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี
อ๋อ ก็อยากได้กำลังใจจากพี่ๆแฟนคลับทุกคน คุณพ่อคุณแม่วันนี้เหมือนหลานจะมาด้วยฮอเก้ครับฮอเก้มาด้วย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ก็หวังว่าน้องที่ปกติจะยืนสัมภาษณ์ข้างๆกันเขาก็จะมาให้กำลังใจเหมือนกันล่ะครับ
อ่า
วันนี้โต๊ะมันดูใหญ่เป็นพิเศษเลย
อ่า เราจะซ้อมเป็นเขาไหมอะสมมติว่าถ้าเขามา
ครับ
เขาเข้ามาเขาจะเดินมาบอกเราว่า
เขามาถ้าเกิดปกติแล้วเกิดผมโชว์คนเดียวเขาจะเข้ามา
ไหน cover เป็นเขาหน่อย
เขาจะเข้ามาแบบปิ๊กๆแล้ว เลงมองหน้าเราก่อนเนี่ย โอ้วันนี้สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้เขาจะกอดเราแบบให้กำลังใจครับอืม
เออ เออ เขาพุ่งมาก่อนเลยเหรอโดนอีกแล้วนะพี่พีท
ใช่ใช้การ์ดออกกอง
แต่อันนี้ไม่มีกอง
น้องบอกว่าการ์ดออกกองก็ส่วนการ์ดออกกอง พอจบกองแล้วก็มีการ์ดนอกกองได้เหมือนกัน การ์ดใบนี้มีตลอดไปครับ
อ๋อ อุ้ยแล้วพออย่างนี้จะมีแจกเพิ่มบ้างไหม
ครับ
แจกเพิ่มไหมหรือว่าน้องฟอร์ดได้คนเดียว
จริงๆผมแจกให้ทุกคนได้นะ พอการ์ดออกกองนี้สามารถใครอยากหยิบขึ้นมาก็คือมีได้เลย
งั้นพี่ขอรับเลยได้ไหม
อันอันหนึ่งใบแล้วผมแจกให้พี่ๆทุกคนครับ
อ่าพูดถึงมาแล้วก็ต้องพูดถึงซีรีส์เป็นไงแล้วสอง
ครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ อี พี ที่สามแล้วครับ อยากบอกว่า อี พี แรกนี่เหมือนน้ำจิ้ม ใครที่แบบดู
ยังน้ำจิ้มอีกเหรอคะ
เราน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อี พี ที่สองพอเหมือนแบบโดดจากน้ำจิ้มมาเป็น
มาเป็นน้ำซุป
น้ำมาเป็นน้ำซุปเลย เป็นต้มแซ่บครับทุกคน ส่วน อี พี ที่สามเนี่ยอยากให้ทุกคนตั้งตารอดูกัน เพราะว่านอกจากความแซ่บแล้วครับ
อืม
ทุกคนจะได้เห็นเรื่องราวที่เข้มข้นขึ้น เห็น background ตัวละครของมหาสมุทร แล้วก็ของคุณต้องรักด้วย
อืม
ที่สำคัญใครที่ดู สอง อี พี แรกมาแล้วรู้สึกว่า อุ๊ย มหาสมุทรเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นพระอาทิตย์ของทุกคน เป็นคนที่แบบร่าเริง อี พี ที่สาม ทุกคนอาจจะได้เห็นน้ำตาของมหาสมุทรครับ
อ๋อเขาอาจจะไม่ใช่พระอาทิตย์ของทุกคนหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นพระอาทิตย์ที่มาเผาคุณต้องรักหรือเปล่า
อืม ก็สำหรับทุกคนอาจจะเป็นพระอาทิตย์ สำหรับผมอาจจะเป็นเป็นพระอาทิตย์ลูกใหญ่หน่อย อาจจะเป็น
ใหญ่แค่ไหนคะ
ใหญ่เท่านี้ครับ <laughs>
เออแต่ว่าแบบบอกเลยว่าสอง อี พี คุณยังบอกเป็นน้ำจิ้มน้ำซุปอีกเหรอแล้วเนื้อเมื่อไหร่มันจะมาสักทีล่ะคะ
จะค่อยๆมา ค่อยๆมา เพราะว่าอันนี้เมนคอร์สเราเป็นอาหารมื้อแซ่บ
แต่มามีจะต้องหัวใจวายตายตอนไหน
เป็นอาหารใต้ เตรียมยาดมไว้ครับทุกคน เพราะว่ามันจะมีเหมือนสลับกัน ให้แบบให้ทุกคนได้แบบให้แซ่บให้ได้กรี๊ดแล้วก็จะปุ๊บให้ดาวเหมือนมันเหมือนคลื่นทะเล
อืม
เหมือนธีมเรื่องเลยครับ แล้วก็แบบเป็นทะเลเลย
เชื่อเขาว่าเหมือนคลื่นจริงๆเพราะว่าแบบว่ามันก็
<laughs>
กระแสก็คือค่อยๆพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อย
โอ้ย อันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ ที่ให้การ support กับผลงานชิ้นใหม่ของพวกผมทั้งสองคนครับ
ๆอ่ะพี่พีต้องอ่าน feedback อยู่แล้วมีแบบ feedback อันไหนที่มันแบบว่าตลกประทับใจเราไหมคะ
เอ่อ จริงๆผมประทับใจ ถ้าเกิดพูดเรื่องของคำชมแล้วกันครับ เริ่มจากคำชมก่อนก็คือขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนมากที่ไม่ว่าจะเจอเราตามงานต่างๆ หรือว่าตามโซเชียลมีเดียครับ พี่ๆเขาจะคอยพิมพ์ให้กำลังใจเรา โดยเฉพาะเหมือนซีนมันจะมีซีนดำน้ำที่ เอ่อ ผมต้องลงทุนแบบลงเรียนแล้วก็ลงไปดำใต้ทะเลจริงๆ
ลงไป
ซึ่งพอแฟนคลับ พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับ ได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำเขาก็บอกว่าแบบ โอ้ ขอบคุณมากๆที่ลงทุน เรียกว่าทำเพื่อความทุ่มเทลงไปทั้งตัวเพื่อเพื่อผลงานชิ้นนี้ทำให้แบบพวกเราทุกๆคนได้ดูกันแค่นั้นก็แบบผมกับน้องก็ดีใจมากแล้วครับแต่ถ้าเกิดเรื่องของความพีคๆนี่รู้สึกว่าแอดแอดมินทีมค่ายรอบนี้ก็คือเหมือนจะไปสุดมากเลยนะครับ
เชื่อค่ะ
เพราะว่าทำโปสเตอร์ปล่อยคลิปสั้นๆออกมาก็คือแบบตามเทรนด์สุดๆ
อืมเราโปสเตอร์คาดไม่ว่าคุณเห็นแฟนๆตัดคลิปมาไหมมีคลิปไหนที่เราดูแล้วโอ้โหพีคจดใจมาก
<laughs> จริงๆมีเยอะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไปตามจะเป็นไปตามตอนอย่าง
อืม
อี พี แรกก็จะเห็นคุณต้องรักที่แบบว่าเห็นเห็นไหล่เห็นขาอ่อนหน่อยๆแฟนคลับก็จะตัดต่อเฉพาะตรงนั้นนะครับแล้วก็มาลงแบบอุ้ยกรี๊ดกรี๊ดพี่พีทขาวจังเลยคุณต้องรักขาวจังเลยครับแต่ถ้าเกิดเป็น
เขากี เออ
อี พี สองก็คือแบบก็จะจะหาดูได้แบบ Exclusive นิดนึงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีนแบบที่มีเฉพาะในไอซีอีแบบเป็น uncut อะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม แล้วแบบมีอันไหนที่แบบว่าแบบแฟนๆเม้นต์มาแล้วเราโอ้
พี่พีท แซบไม่ไหวแล้วนะ <laughs> จะไปจะไปสุดกว่านี้อีกไหมก็แบบเราอ่านแล้วเราก็เขินเองครับ
เออ เออเออ เออแต่ว่าแบบหลายคนแบบว่ากรี๊ดกราดมากกับแบบ อี พี สองแฟนๆถ้าพลาดแต่แบบ uncut นี่ต้องเสียดายมากเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกคนถ้าเกิดทุกคนแบบดูไม่ทันวันที่ on air เลยยังสามารถไปตามดูเป็นแบบออนไลน์ก็เวอร์ชัน uncut ที่ได้ที่แอปไอชีอีครับ
อืม อืมแต่เวอร์ชัน uncut นี่ก็คือถือว่าคุณไปสุดมากรอบนี้คือแบบ skill แบบสุดๆกันไปเลย
ใช่ผมว่าไปสุดอีกอย่างคือพี่เมย์เขียน direction ให้ครับเพราะว่าอย่างเรื่องที่แล้วเหมือนพี่เมย์เขาพยายามปล่อยความเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เราทั้งสองคนแบบได้มาแสดงด้วยกันด้วยมันเลยแบบยังไม่รู้จังหวะจะโคนแต่พอเรื่องนี้พี่เมย์เขาเขียน
อืม
สคริปต์ให้ชัดเจนว่าอยากได้มุมไหนภาพแคบตรงไหนมันก็เลยออกมาแบบสุดอย่างที่แบบทุกๆคนเห็นกันครับ
อืม อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ อี พี สามแล้วมันจะยังไงล่ะคะมันจะเข้ากรุงเทพแล้ว
เขาเรียกว่าใกล้ใกล้ครับเพราะว่าเหมือนเป็นช่วงท้ายของเกาะละกันมันจะเป็นช่วงที่เหมือนคุณต้องรักเริ่มเริ่มจะเปิดใจให้กับมหาสมุทรและแต่ยังแบบมีความเป็นแมวทุกคนเป็นแมวที่แบบว่าเหมือนใจข้างในอ่ะชอบเรานะแต่ข้างนอกเหมือนปากแข็งไม่กล้ายอมรับว่าเราอะชอบเขาแต่ก็จะเริ่มเริ่มแบบว่าอยากรู้แบบเอ๊ะบ้านเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นยังไงชอบคนแบบไหนก็จะเริ่มแบบอยู่ใกล้ๆรอบตัวมหาสมุทรมากขึ้นนะครับ
เออ มีคนถามเหมือนกันว่าคุณต้องรักหมดเงินไปเยอะไหมคะกับน้องมหาสมุทรกว่าจะได้เขามา
นี่ ผมเคยคุยเรื่องนี้เหมือนกันว่า คุณต้องรักเนี่ยจ่ายเงินให้กับมหาสมุทรไปเท่าไหร่แล้วก็นั่งกันนับกันห้าพันเจ็ดพันหมื่นห้ามีสี่หมื่นห้าสุดท้ายนับไปนับมามีนับด้วยว่าแล้วการโอนที่แบบที่ไม่ได้อยู่ในซีนด้วยมันหมดไปเท่าไหร่ก็
อืม
จำได้ว่ามี หลายแสนอยู่เหมือนกันครับ <laughs> ทุกคนอยากเป็นมหาสมุทรครับ
หลายคนอยากเป็นน้องมหาสมุทรเลยนะ เออแต่คุณต้องรักยังมีอยู่ใช่ไหมคะยังมีพร้อมเปย์เรื่อย
ยังมีพร้อมเพย์เรื่อยๆ จริงๆ ตอนแรกพี่ๆแฟนคลับบอกว่าอยากสู้คุณต้องรักเพราะว่าอยากได้ยินมหาสมุทรน้องฟอร์ดแบบพูดภาษาใต้เยอะๆ
ๆอ๋อ
แต่หลังจากล่าสุดไป อี เอฟ เอ็ม มาครับน้องได้ยินน้องฟอร์ดพูดภาษาใต้เยอะขึ้นจนพี่แฟนคลับบอกว่าพี่ยอมแล้วพี่ฟังภาษาใต้ไม่ออกเลยพี่ขออยู่ทีมคุณต้องรักละกัน
อ่า
ให้แบบมหาสมุทรพูดภาษากลางเหมือนเดิมครับ
เอาเป็นยังไงบ้างเราพอแบบยังไงเราพอแฟนๆแบบสรุปแล้วเรายังพร้อมเปย์เขาอยู่ใช่ไหม
ก็ยังพร้อมเปย์อยู่แล้ว เพราะว่าขึ้นชื่อเป็น Sugar Daddy ตั้งแต่ อี พี แรก เราก็ต้องไปให้สุดจนกว่าจะถึง อี พี สุดท้ายครับ เพราะแบบรอดูได้เลย
อะอย่างล่าสุด ล่าสุดไปออกรายการแฟนๆมอบรางวัลอะไรบอกหน่อยสิ
ครับ
แฟนๆมอบรางวัลอะไรให้คู่คุณ
คือมันมีอยู่หลายชื่อครับ ก็เราเราก็ลุ้นว่าแบบจะเป็นชื่อไหนนะ สุดท้ายก็ได้ชื่อที่แบบน่าจะสมเป็นคู่ผมมากที่สุด แล้วก็เป็นชื่อที่พี่พี่พี่แฟนคลับน่าจะมอบเสียงฮาได้มากสุดก็คือ ฟอร์ดพีทไม่เน้นตำแหน่งแต่เน้นสร้างตำนานครับ
อ๋อไม่ได้มาเล่นๆแต่เน้นตำนาน
ไม่ได้มาเล่นๆแต่เน้นตำนานใช่
เออคุณคิดว่าอะไรคือตำนานของฟอร์ดพี
<laughs> ผมว่ามันมีเยอะมากเลย คือตั้งแต่วันแรกที่ที่เราเจอกันจะเรียกว่าจะตำนานก็ไม่เชิงเหมือนเป็นความเปิ่นของผมกับฟอร์ดมากกว่าที่จะชอบ
อืม
ทำอะไรหลุดๆที่ให้พี่ๆแฟนคลับได้ขำกัน หรืออย่างล่าสุดที่ผมเล่าให้ใน
อืม
อี เอฟ เอ็ม ก็คือเหมือนแบบ แบบเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ไม่ทันเปิดมาดูว่าแบบฟอร์ดเปลี่ยนเสื้ออยู่ทำให้แบบทุกๆคนก็แบบกรี๊ดออกมาครับ
อืม
หรือว่าอย่างแบบ
อืม
ล่าสุดเลยที่ เหมือนเราทำงานกันจนเหนื่อยแล้วกลางคืนก็จะติดบัตรเข้าห้องแทนที่จะติดไอ้ตรงที่เป็นเอ่อด้ามจับที่เป็นสแกนอะไปติดอยู่ตรงปุ่มกดกิ่งห้องก็ติดไม่ออกก็เปิดประตูไม่ได้สักที
อ๋อ ไหนจะตำนานน้ำหินที่มันแบบสองสามปีก็ไม่มีเปลี่ยนแปลง
เรายังเป็นหินอันแข็งแกร่งอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าบางทีจะเป็นหินแกรนิตบ้างหินเหล็กไหลบ้างหินอ่อนบ้างแต่ก็ยังเป็นหินอยู่ครับ
แต่หินโดนน้ำจุบตลอดเลย
<laughs> น้ำเป็นกรดอันนี้น้ำแรงนิดนึง น้ำชนิดนี้เป็นกรดครับ
อ๋อแต่ยังไงก็คือเราจะสร้างตำนานต่อไปเนอะไม่หยุดหย่อน
ใช่ก็ยังสร้างตำนานต่อไปเพราะว่าใจลึกๆพวกเราอยากสร้างสีสันรอยยิ้มให้กับพี่ๆแฟนคลับอย่างน้อยก็วันละหนึ่งครั้งก็ยังดีครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะให้พี่พีทฝากหน่อยสำหรับเอ่อแบรนด์ฮอนาลีแล้วก็แฟนมีตวันนี้รวมทั้งซีรีส์ด้วย
ได้เลยครับก็อันดับแรกครับขอขอบคุณแบรนด์ฮอนาลีนะครับที่ไว้ใจผมให้เป็นเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกเลยก็ขอฝากสำหรับใครที่เป็นสายมูอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็พวกเราทุกคนเราก็ชอบสายแฟชั่นด้วยกำลังตามหาเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นแหวนสร้อยกำไลต่างหูนะครับที่ใส่ไปแล้วยังดูดีอยู่ใส่ได้ใน everyday look แล้วก็ยัง คือเรียกว่าพ่วงความโชคดีกับเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ฝากแบรนด์ฮอนาลีด้วยนะครับรวมถึงขอฝากแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกของผมนะครับกับทีม Music Man Fan Meeting ครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่ผมจัดเต็มโชว์ต่างๆมาให้กับพี่ๆแฟนคลับได้ดูก็ขอฝากด้วยนะครับสุดท้ายก็ขอฝากซีรีส์ต้องรักมหาสมุทรเลิฟซี The Series ด้วยนะครับก็สามารถติดตามชมได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลาสี่ทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์ครับรวมถึงสามารถรับชมออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่แอป iQIYI นะครับผมขอฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้เก็บ insert เสร็จ